สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็ <coughs> Marvel Snap นะครับ วันพุธก็จะมี การ์ดใหม่เข้ามานะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ ข้างตู้อ่ะดีสำหรับคนที่มีการ์ดไม่ครบหรือมีการ์ดยังน้อยๆอยู่ก็ข้างตู้ค่อนข้างของดีนะครับ ก็จะเป็น High Evolutionary กับ Ravana Renslayer นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับคนที่ได้การ์ดสองใบนี้แล้ว Bruce Banner อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ มีคนอยากได้เท่าไหร่นัก ซึ่งคุณพ่อตรงกันข้ามกับคนเหล่านั้นนะ คุณพ่ออยากได้ Bruce Banner นะ ซึ่ง ตอนแรกที่คุณพ่ออยากได้ Bruce Banner เพราะคิดว่า stack มันอะหนึ่งหนึ่ง ว่าเออหนึ่งหนึ่งมันก็ดีนะ แต่พอมาดูเอ้า มันสองหนึ่งนี่ แล้วก็มีโอกาสหนึ่งในสี่นะครับ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า turn นี้เราไม่ลงอะไรเลย อ่ะไม่ได้ลงสิ ถ้ามี Energy เหลืออยู่ใน turn นี้ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พี่แกก็จะกลายเป็น Hulk นะฮะ ซึ่ง คุณพ่อเตรียมไว้ให้มันสอง deck นั่นเองนะครับ ก็เปิด เปิด มีกุญแจเจ็ดดอก ออกดอกแรกก็คือจบเหมือนเดิมนะฮะ ไป สีทอง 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 ไม่ใช่ ผิดตัวนะ ผิดทองนะ High Evolution เอ้ย ไม่ใช่ ตบ ตบปาก High Evolutionaly อะไร Bruce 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 เย่ สองดอกนะฮะ ก็เหลือห้าดอกไว้ อาทิตย์หน้าเป็น Rocket กับ Groot ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของ ของเดือนนี้นะฮะ ของ pass นี้นะ ของ pass Marvel Rival นั่นเอง ก็ที่เดี๋ยวไปสอง deck deck แรกก็อย่างที่จะรู้ๆกันนะว่าจะเป็น High Evolutionaly นะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ โคตรเหมาะกับ Bruce นะ คือออกแบบมาเพื่อเพื่อ Bruce นั่นแหละนะฮะ คุณพ่อมีสองตัวเลือกที่คุณพ่อมักจะชอบเปลี่ยนออก ก็คือ อ่า ลูน่าสโนจะเปลี่ยนออกไม่ใส่ไปใส่เป็นมาจิกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบ ซึ่งคุณพ่อเป็น deck โคลงที่ใส่ White Widow กับ Red Guardian กับ Armor เพราะฉะนั้น ลูน่าสโนมันจะค่อนข้างจะได้ใช้กว่า ซึ่งถ้าเป็นเมจิกอาจจะต้องเปลี่ยนตัวอย่างพวก จริงๆมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนกันนะ มันก็เล่นได้แต่ว่า แล้วแต่ชอบแต่ว่าจริงๆถ้าคุณพ่อชอบพ่อชอบเล่นเจ็ด turn เพราะว่ามันสามารถ stack ให้ Sunspot ได้ง่ายขึ้น ไซคลอปมันยิงได้เยอะขึ้น อะไรพวกนี้มันก็เลย จริงๆถนัดไซคลอปเอ้ยถนัดไอ้นี่มากกว่านะฮะ อ่ะ ขอเปลี่ยน Hi Evo นี้นะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้ ไหนๆก็ได้ตัวใหม่มาแล้ว ขอแปะตัวใหม่เลยละกัน อืม อืม แปะตัวใหม่ไปเลยตึงๆ ก็มา Hi Evo อย่างที่บอกนะ ดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าเล่นได้นะฮะ อืม แต่จะเล่นได้ดีขนาดไหนนะ เพราะว่า อันนี้บอกคุณพ่อคือว่า Bruce มันตอนแรกนึกว่ามันเป็นสองหนึ่ง เอ้ย นึกว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่ง มันเป็นสองหนึ่ง มันก็เลย อ่ะ สองหนึ่งแฮะ สองหนึ่งมันเปอร์เซ็นต์ใช้มันยากกว่า ซึ่งถ้าคนเปิดน้อยเลย ถ้ามันได้ buff เป็นหนึ่งหนึ่งก็จะดีนะ หรือหนึ่งศูนย์ก็ยังดี เอาจริงๆ มันไม่มีข้อเสียอะไรเลยตัวมันอะ โอเค ได้ชีโฮกได้เลกเกอร์แล้วก็ซันสปอร์ต ซันสปอร์ตคุณพ่อแปะ แปะเป็นพื้นหลัง ไอซ์นะ เพราะว่า มันเป็นคลิกเกอร์แครกเกอร์นี่ไง มันเป็นเคอร์บี้อันนี้ไง ก็เลยคุ้ม อือฮึ บูสมาไหม จะได้เล่นใบใหม่ The Abyss Luna อ่า เลยทำลาย เจอเล็กลำลาย อ่ะ Bruce มา ใครเริ่มก่อน คุณพ่อเริ่มก่อนนะ คุณพ่อเริ่มก่อน เอาเลดการ์เดียนเนี่ย ไม่ต้องโดด นะ ไม่ใช่ทำลายแฮะ อ๋อ ทำลาย อืม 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 อ่ะ คิวมองเกอร์ โห รีบเกิน หกจี้ เราก็จะลงเป็นไซคลอป เหรอ อืม ลงไซคลอปกับ Bruce เดดพูล ฮักบัสเตอร์ เออ แล้วทำไมเราไม่ลง อาร์เมอร์ เรามีอาร์เมอร์อยู่นี่ โอ้ ลืมอาร์เมอร์ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าแปลงเลย แปลงเลย เอ้า แปลงเลยจ้า ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นคุณพี่ ทำเป็นเล่นนะ อืม อย่างนี้คุ้มสุด คุ้มสุด เพราะว่าคุณพ่อคิดว่าเขาต้องเล่น ต้องเล่นอาริมโซนอานิมโซล่างอย่างเงี้ย เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า อานิมคู่กับ เดดพูล ไอ้ยาเดดอ่ะ ไอ้ยาเดดนัว โอ้ย ใครจะไปรู้ นึกว่าจะเล่นอานิม อืม อย่างที่บอกคุณพ่อไม่ค่อยชอบลูน่า <laughs> เนียนเนียนไม่ชอบขึ้นไปทันที อืม เรื่องอย่างนี้น่าจะลงฮอกฮอกขวาก็จบแล้วนะ ไม่คิด ไม่คิดว่า <coughs> ไม่คิดว่าจายนี่ไงจริงๆมันเล่น turn เจ็ดอ่ะ มันกับ deck เราอ่ะ มันจะเล่นง่ายๆกับ อ่า Hi Evo มันจะเล่นได้ง่ายกว่า เดี๋ยวจบตอนนี้จะเล่นเป็น มาจิกแทนนะฮะ มันอย่างที่บอกมันสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้น เล่น turn turn นี้มันมันช้าไปนิด ช้าไปนิดนะ ช้าไปนิด อือฮึ อืม ก็ลงลูน่าไซคลอป แดชเลอร์ แดชแดชเลอร์แดชเลอร์แดช แดชเชอร์แดชเลอร์ อืม ลงไซคลอป turn turn ที่ สี่ไซคลอป turn ที่ห้าลงเป็นซันสปอต อืม ลองดูแล้วกัน จริงๆลูน่าสโนมันก็เก่งนะ คุณพ่อตอนที่มันออกมาคุณพ่อก็เล่นลูน่าสโนกับโคงเนี่ย แต่ที่บอกนะ เล่นไปเล่นมาคุณพ่อคิดว่าซันสปอตไอ้เล่นกับมาจิกคุ้มกว่าอยู่ดี อืม ฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นดูมเนาะ ดูมที่ใส่แดชเชอร์ ก็ turn ห้า turn ห้าไม่ลง เราจะได้ลงเป็นชีโฮกกับโฮกใน turn ที่หกได้ โอเค ถือว่า combo ติดอยู่ อืมยังไงก็ดูมันดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าดูม แปลงไหม ไม่แปลง แปลงไหมแปลงไหม ไม่แปลง มีโอกาสให้นายอีกหนึ่ง turn นะ อีกหนึ่ง turn นะนายจะแปลงไม่แปลงมีโอกาสให้นายอีกหนึ่ง turn อ๋อ turn สุดท้ายก็ยังก็ยังมีโอกาสอีก turn หนึ่งเนาะเพราะว่า turn สุดท้าย มันจะมี เจ็ด จี เนาะ เพราะมี ไอ Cube ลงเป็น Hulk กลางก็ได้ก็ใหญ่ ไม่น่าจะไปสู้ขวาเนาะ เพราะว่าขวาน่าจะใหญ่กว่ามีแดชเลอร์อยู่ ซ้ายกับกลางน่าจะคุ้มสุดลงฮกกลางก็ลงชีฮกซ้าย บู Marvel อืมอืม แต่ขวาเราก็ใหญ่พอสมควร ขวาเราก็ได้อยู่นะ ไม่แปลงอีกไม่ไม่แปลงอีกคูณ คูณคูณยังไม่แปลงอีกคูณ อืมเขาลงดูมแน่ ดูมมันจะเป็นซ้ายมีอยู่สามตัว เจ็ดแปดแปดกับเจ็ดแปดเจ็ด สิบห้า ชีฮักพอ สิบห้าสิบหก สิบหกชีฮักพอ พอยิงสองที แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ลงขวา น่าจะได้แหละ เพราะว่าเขาไม่เขาลงอินฟินิตไม่ได้นี่ แล้วก็เผื่อพี่ Bruce เราแปลงร่างเป็น double Hulk ก็โอเค ดูเซขอดูหน่อยแล้วก็เผื่อ มิสตี้ไนท์ยิงมาซ้าย ดูมอ่า ยังไงก็ดูมมันบังคับ มันบังคับดูมเนาะ ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม แปลงไหม แปลงแถมท้ายหน่อยไหม ไม่พี่เขาไม่แปลงให้เราดู พี่เขาไม่แปลงให้เราดูเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะเปลี่ยน ลูน่าสโนเป็นมาจิกนะฮะเดี๋ยวเราจะดูความเปลี่ยนแปลงของความของ deck เนาะ อ่ะไม่มี <laughs> ไม่ยังไม่ได้กดรับ quest ไม่มีเลยเลย เราคิดว่าเปลี่ยนเป็นมาจิกอะค่อนข้างที่จะเห็นผลเยอะ ขอเปลี่ยนเป็นมาชิคือสักตาหนึ่ง มาจิก มาจิก มาจิกคลีน อืม มา quest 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 สัปดาห์ของวันนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าจะเจอ deck ทำลายเยอะ เพราะเป็น quest ทำลายนะ ก็ยังงงอยู่ว่าเพื่อ เพื่ออะไรถึงให้ quest ทำลายมา ทั้งทั้งที่น่าจะเป็น deck แบบลงหกจี้อะไรพวกนี้นะ ไม่ใช่ เป็น quest ทำลายเฉย มาจิก Red Guardian Strange Red Hulk ลงอะไรไม่ได้เลย turn หนึ่งย้อนดู อ๋อมาจิกมาสมิธตีไหนซันดรา อ่า Bruce Bruce ก็ต้องลงบูธปะเพราะมันเป็นคลิปแนะนำ Bruce จะไม่ลง Bruce ก็ประหลาดประหลาดไปอยู่นะจ๊ะ โอ้เดดโดเมน เดดโดเมน อืม แล้วก็ turn สี่เขาจะต่อยด้วย Red Guardian นะทำให้ขยะเขาทำอะไรไม่ได้ โอเคเขาลงมาจิกให้เราแล้ว เยี่ยมมากเลย ว้าว เยี่ยมมากเลย คนดีจริงๆ คนดีจริงๆ บูทแปลงไหมบูทแปลงถ้าบูทแปลงจะเอา armor ลงซ้ายนะ แล้วก็ชก ชกวีโดคิส ไอ้ยาอ๋อได้ชกอยู่เลยนี่ ยังไงก็ได้ชก แต่เขาเอาอะไรเราไปอ่ะ อ่า ลง Shadow King เร็วไปหน่อย ได้ขยะหนึ่งใบ โอเค ไซคลอปมา มีเจ็ด turn เล่นชิวๆได้นะ โอเค armor แล้วไป มากลางทั้งคู่เลยก็ได้นะ ไม่ใช่หมายถึงนาย ฉันหมายถึงตัวข้างข้างบนนั่นน่ะ ถ้าชีฮักมาก็ไม่ลง อืม ถ้าอย่างงี้ก็ต้องลงแล้วปะ ลงเป็นไอ้นี่ อืม ตอนนี้อย่างน้อยดีที่ Hi Evo มันเป็น สี่หก นะ ถ้าเป็น สี่สี่ นี่แบบค้างมือสุดๆ อย่าบอกนะว่า โอเค อุ้ยย่าตกใจ ตกใจ เลดไออาร์เมอร์เหรอ อืม เปิดก่อนน่ะ ปัญหาคือเราเปิดก่อนน่ะ กลัว กลัวเพราะว่าเราเปิดก่อน ยิงแน่ ยิงแน่แม่จ๋า ถ้ายิงมาเนี่ยมีฮักสิบสอง ถ้าลงนี่ไปเลยก็ชนะแน่ ถ้าเขายิงกลาง อ่ะ และยังอุตส่าห์มายิงขวาอีก เกินไป เอาได้เลสได้เชียร์ฮอคไป โอเค ก็คิดว่า นึกว่าจะลงซ้ายยิงซ้าย ดันยิงขวา โอ้กอด เชื่อเขาเลย เชื่อเขาเลย ดีทุกอย่างยกเว้นลงนะ ลงผิดที่ชีวิตเปลี่ยนนะ โอเค มีอีกเด็กหนึ่งที่เตรียมไว้นะครับ ก็ไฮโวมันก็อย่างนั้นแหละ ทุกอย่างดีหมดยกเว้นยกเว้นลงผิดที่นะ อ่านเกมลงผิดชีวิตเปลี่ยนนะ อีกนึงเห็นปกก็จะรู้นะว่า สี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนแรกคุณพ่อใส่แอโร่ไป ตอนนี้ก็เลยต้องเอาแอโร่ออกแล้วไปใส่กลายเป็นใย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 นี่เหมือนเดิม สี่สิบ ก็คือใยนี่ใยไทฟอยแมรี่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่า turn ห้าเราจะได้ลงเป็น Bruce ได้นั่นเอง เอ้ยไม่ลงเป็น Bruce สิ turn ห้าเราสามารถที่จะอ่าเปลี่ยน Bruce เป็นเธอได้นั่นเองนะฮะ ก็จะมีโอกาสที่จะใช้ หนึ่ง สอง สาม turn turn สอง turn สาม Bruce มันจะได้ใช้ในกรณีที่เซาลอแต่เซอร์เทอร์ไม่ขึ้น ถ้าเซอร์เทอร์ไม่ขึ้น turn สาม Bruce อาจจะเปลี่ยน อีกทีหนึ่งก็คือ turn ห้าที่จะลงเป็นไทฟอยแมรี่หรือไอ้แก๊งพวกนี้สักตัวหนึ่งนั่นเอง ซึ่งไทฟอยแมรี่โดนกลับมาโดน nerf อีกแล้ว ก็จะไปอยู่ตัวเดียวหรืออาจจะไปอยู่กับพวก Bruce หรืออ่าพวกตัวที่ไม่สำคัญอย่าง Bruce หรืออยู่คนเดียวไป <laughs> <laughs> หรือพวกซาบงซาบู Bruce อะไรพวกเนี้ยไปนั่นเองนะฮะ ก็ ก็ ก็คิดคุณว่าคิดว่าไฮไฮไอไม่ใช่ไฮ ไอ deck เซอร์เทอร์เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับ Bruce พอสมควร เพราะว่าถ้าที่เล่นมาเพราะคุณพ่อเอา deck เนี้ยไป rank เยอะมากๆ แล้วมันมีหลายครั้งก็คือบ่อยแหละที่ เซอร์เทอร์ไม่ขึ้นใน turn สามก็คือลงอะไรไม่ได้เลย หนึ่งสองสามลงอะไรไม่ได้เลยลงไปลง turn สี่ มันก็จะมีตัวเล่นเพิ่มอีกหนึ่งตัวให้เรา อื้อหือ นี่ก็ไม่มีอะไรจริงจัง เราแค่พูดเล่นเองว่าไม่มีอะไรลง เราแค่พูดเล่นเองนะ ไม่มีจริงๆ ไม่มีแบบไม่มี ไม่มีอะไรเลย สต็อก โอ้โห เกินไป อันนี้เกิน เกินไป เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้า Bruce ขึ้นน่ะ มันคุ้ม แต่มันไม่ขึ้นไง ปัญหาคืออะไร คือมันไม่ขึ้นไง อะตุมมา แล้วก็ลงอะตุมมาอีก เทิร์นสุดท้ายก็จะลงได้คู่ของสกากับ ชาโดว์คิงนะ เพราะว่าเขาเล่น deck move เนาะ
คู่ต่อสู้ Snap
ไม่หนีนะ ขอรอดูก่อน เพราะว่า เราก็ค่อนข้าง late game เหมือนกัน เพราะ deck นี้มันไม่มีไอ้พวกไอ้นี่อยู่แล้ว พวกตัว อ่า ตัวลดพลัง สามใบ ตบ อือฮึ มาตอนเนี้ยเซอร์เทอร์ไม่ทันแล้ว ไม่ต้องมาก็ได้ เอ้า โอ้ ตาย ลงผิด หรือมันลงอะตุมมากลางเนาะ คุณพ่อลงอะตุมมาขวาทำไมเนี่ย มันก็ไม่มีอะตุมมาขึ้นหรือคุณพ่อดูคอออฟซิเดียนผิด <laughs> ตายแล้ว แต่เรามี Shadow King อยู่เพิ่งตื่นกลัวไปนะฮะ อือฮึ อือฮึ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
อืม ลงผิดจริงๆด้วย แล้วเรากลายเป็นว่าเราเริ่มเราได้เยอะกว่าโดยสกัดสงัดสเร็จสังงั้นนะ อันนี้ยอมแล้วกัน ต้องลงอะตุมมากลางนะ แล้วค่อยลงไทฟอยด์ ของมันไม่ขึ้นน่ะ ทำไงได้เนาะ อืม เด็กทั้งที่ของเล่นต้นเกมก็มีนะ แต่ว่า สี่ สี่มาตึม สี่มากันตรึมตรึม หลังกล้องนี่เล่นได้นะ ตั้งแต่ที่ที่แล้วนะที่ที่ออกคลิปแล้ว เล่นไม่ได้นะ แต่หลังกล้องก็เล่นได้เรื่อยๆนะ แค่อายกล้องเฉยๆ เกรดเว็บ อืม อัดซ้ายเลย แต่ละตัวที่ขึ้นมา อัดโอเคอย่างน้อยอะตุมมามาอุ่นใจหน่อย เอ้ยเป็นอาร์เมอร์มาตุมมามันลงซ้ายได้ ให้ดีก็เซอร์เทอร์ ไม่ให้เซอร์เทอร์ โอ้ยยาก โอ้โห Bruce Bruce อืม อีกแปลงเลยว่ะ สกาเลยเล็ก ก็จะเหลือสกาเหลือสอง ลงสกาคู่กับไทฟอยได้ แต่เพื่ออะไร ถ้าฝั่งตรงข้ามลงขวาก็จะลงสกาคู่กับอะไรออสได้ ก็โอเคนะ แต่อะไรออสตาย เพราะว่าโดนอาตุมมายิงทิ้ง อือฮึ อือฮึ เขาจะลงในเลดฮัก เขาเริ่มก่อน อ่ะ ทำไมเราถึงเริ่มก่อน อ๋อ เราเริ่มก่อนถูกแล้ว มันก็จะลงคู่นี้แหละ คุ้มสุด เผื่อเขาลงอะไรประหลาดๆมา อ่ายี่สิบ ถ้าลงคู่กับไทฟอย มันจะเป็นเท่าไหร่สามสิบลดไปเหลือเหลือยี่สิบหก เออทำไมไม่ลงเป็นยี่สิบหก อืม นั่นสินะ อืม ครอสโบนซาบู หนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่พื้นที่และก็หนึ่งในสี่การ์ดนะ หก อาเลเซียม ตอนนี้เราได้เปรียบสุดๆไปเลย ยิง ชิ ปิด ตุมมา แฮสเมด Bruce อ๋อเขาได้โอ้ยยา โอเคแปลงร่างแล้ว อืม เทอร์นี้เราก็ลง Bruce คู่ คู่กับครอสโบนได้ ไม่ได้ลงข้างขวาตาย <laughs> แล้วค่อยเอา Shadow King มายิงเทิร์นถ้าดูก่อนถ้า ถ้าสกาขึ้นก็ Shadow King ยิงถ้าสกาไม่ขึ้นก็ไอ้นี่เอา โอเค Shadow King ยิงได้ คอสโม คอสโม Shadow King ต้องไว้เล่น turn หน้า เหลือมือใบเดียวเลย อืมเซอร์เทอร์ อืม โอ้ อย่าบอกนะว่าฮักแปลง โอ้โห แล้วแปลงตอนนี้ โอ้โห ผมละเชื่อ แปลงตอนนี้ ผมละเชื่อเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับ Bruce นะ ก็อย่างที่เห็นนะ มันเด็ก ถึงแม้จะแพ้มาก แพ้บ้างชนะบ้างนะ แต่ก็ ก็ ก็เด็กมันก็เล่นได้อยู่ดี ทั้ง Hi Evo ทั้ง แต่ว่าที่นี้ก็คือมันแทบจะเป็นของสาม Hi Evo เลยป่ะ แค่ แค่พอเล่นได้ในเด็กอื่นอย่าง เซาเซอร์เทอร์ จะซาวรอนอีกนะ เซอร์เทอร์ก็มัน มันพอเล่นได้ของมัน ก็ให้ดีก็คือถ้าอยากเล่น Hi Evo หรืออยากให้ Hi Evo มันกลับมา พวกแนะนำให้เล่นกับ Hi Evo ค่อนข้างจะคุ้ม คุ้มที่สุดแล้วแหละ นั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้กับ Bruce นะฮะ ไปลองจัดลองเล่นดูได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมล็อกอินทุกวันเพื่อรับของนะ สิบสี่ วันของค่อนข้างเยอะนะ ไปรับกันได้นะฮะเนี่ย พรุ่งนี้ก็ถ้าล็อกอินทุกวัน พรุ่งนี้ก็จะได้เอลซ่าแล้ว แล้วก็อาทิตย์หน้าได้ทั้ง แวเลียน ได้ทั้ง อ่า เครดิตกันบึ้มๆนะฮะ ก็ ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ